แม่รีบแต่งหน้า
น่ารักไหมทุกคน แม่แต่งหน้ากันนะ แม่แต่งหน้ากันนะเดี๋ยวแม่จะไม่เสร็จแม่จะออกไปแล้วมันจะออกไปจะไม่ทันเครื่องเข้าใจไหม เดี๋ยวแม่เปิดตะกร้าพี่ๆเขาก่อนพี่ๆเขารอเอาโปรตรุษจีน เดี๋ยวหนูเปิดโปรตรุษจีนให้นะทุกคนรีบจิ้มเอาเลยนะเพราะว่าหนูอาจจะไม่ได้ดูนะ
ฮัลโหลจะไปหาทวดทวดแล้วนะ
หนูจะเปิดตะกร้าทิ้งไว้เดี๋ยวขึ้นตะกร้าใหญ่ให้เลยตรุษจีนนี้นะคะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะเดี๋ยวจะเปิดโปรจากปกติสามเก้าศูนย์โปรโมชั่นเราอยู่ที่หนึ่งแปดเก้าเดี๋ยวจะให้ทุกคนในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะคะหนึ่งเจ็ดหกนะกดได้แบบไม่จำกัดจำนวนเลยเป็นโปรตรุษจีนจากธัญญานะพี่ๆกดจิ้มเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีราคาขึ้นมีสองรสชาติสตรอเบอรี่กับเมลอนสองรสชาติต่างกันแค่รสชาตินะคะ นอกนั้นสรรพคุณคือเหมือนกันแล้วก็สารสกัดเหมือนกันหมดเลย
เอาลองใส่มึงใส่
สาวไปสาว
สแป้งลองใส่มึงดูพอดีบ่ลูก
เดี๋ยวหนูบอกนะราคาขึ้นก่อน
ยายเย็บให้
สามสิบแปดวิค่ะต้องไปหาอ่านเก้าอี้น้อยวะ มาตั้งนี่ สั่งกระตั้งนี่ กดเอาเลยเด้อทุกคน
ยับโทรศัพท์ออกแล้วก็ตั้งได้บ่
ได้ปะ
ได้อยู่
โอเค เออเห็นไหมล่ะใส่หมวกแล้วนะ
ใส่หมวกเหรอลูกโอ้โห น้องทำไมน่ารักจังเลยครับ ทำไมลูกน่ารักจังเลยนี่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 
เอ็นน่ะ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 
อันนี้นี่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 เห็นไหม
เอ็นน่ะ
หนึ่งห่อมีเจ็ดซองค่ะโปรสองห่อกดสองครั้งได้เลยพี่เพราะว่าหนูไม่ไม่ได้จำกัดจำนวนถ้าหนูจำกัดจำนวนอ่ะคือห่อแรกจะได้ร้อยเจ็ดหกห่อที่สองจะได้ร้อยแปดเก้าก็จะเป็นสามร้อยหกสิบกว่าบาทแต่อันเนี้ยหนูให้แบบว่าไม่จำกัดจำนวนเพราะนั้นพี่ๆกดกดสองห่อได้เลยหนูขี้เกียจขึ้นตะกร้าสองห่อพี่ๆหนูก็เลยเปิดแบบห่อเดียวแต่ว่ากดได้หลายๆห่อได้เลยนะคะราคาจะเท่ากันกับโปร
ไปลาวแล้วนะ
เอ้
น่ารักจังเลย
ยเอ้ ย
ทำไมลูกน่ารักจังเลย
อะโลคือว่าใส่สุดน้ำห้าวล่ะบัดนี้
ตัวเองไม่ใส่เหรอ
ยังไม่ใส่
ใส่วันไหนใส่ตอนไหน
ยังเอาดี
เอาอยู่บ้าน
ไปใส่อยู่บ้าน กระซาบแล้วให้เขาเลี้ยวเบื้องบนสนามบิน
สามแล้ว
ไม่ไปจีนบอก
ก็ยังว่าเกิดมาในชีวิตบ่เคยได้มาใส่สูทจีนเบิดเฮียนนักสี่เทีย
ทำไมใส่เลย
ๆบ่ใส่จักปีเลยเด้กูยังบ่เคยใส่
ไม่เคยใส่เลยคือใส่ถ่ายรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอนเทนต์อย่างเงี้ยถ่ายแต่ว่าถ้าใส่แบบจริงจังอย่างเงี้ยไม่เคย
เย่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  ฮัลโหลจะได้ไปบ้านพ่อแล้วนะ
เออ
ฮัลโหลจะไปเที่ยวบ้านป๊าป๊าแล้วนะพี่พี่
เออ เออ อาตีน้อย อาตีน้อย
พี่ๆจิ้มเลยกินสองห่อทีเดียวได้เลยค่ะกินสองซองทีเดียวได้นะคะ
เอาไปกินข้าวอยู่นู่นเหรอ
กินข้าวสนามบินเพราะเราไปเร็วอยู่
ว่าหันมาแล้วบ่
ออกหมดเลยค่ะตื่นเช้ามากตื่นเช้ามากค่ะคุณแม่จะไปจะไปลาวค่ะพี่
เอาไปอยู่น้ำ ย้ายไปเอา
ยี่สิบซองห่อยี่สิบซองมาวันไหนห่อยี่สิบซองมา มาเนี่ยหนูขอวันอยู่
แทนแทนแท
เนี่ยตัวเอง
ต้นเดือนนี้แหละพี่
นแทนแทนแทน
ตัวเองอันนี้มันถึงหกโลอ่ะของลูกอ่ะ
ๆอะไรเหรอ
ของลูกอ่ะ
อันไหนล่ะ
ครับที่นอนเนี่ย
ถึง
ถึงเหรอ
ถึง
จ้าเพิ่งว่าเบา
ที่สั่งซื้อไปเมื่อคืนส่งวันไหนส่งวันนี้ค่ะ ไม่ทันไหว้เจ้าใช่ไหมคะ ไม่ทันเครื่องบินค่ะ แม่อย่าลืมของเด้อ ไปเที่ยวลาวจ้า ไปเที่ยวลาวจ้า ไปเที่ยวลาวครั้งแรกของคาโลนะคะ
สามเนี่ยสิบสามแต่ก็ถ้าสะอางอีกพอดีสิบห้าสิบห้าแล้วก็โอ้เหลือเยอะเหลือสิบ
เครื่องสำอางหนู
ถ้าเหลือเยอะก็เอาไส้เอาของแม่ใส่
แล้วก็ของลูกอีกหก
เกะยิบไปแต่อันใดที่ใส่ก็ได้เด้อ
ใส่เอาใส่
เอาลองชั่งของแม่ดู
เอากระเป๋าขวดนมขึ้นก็ได้
ของแม่น่าจะเกินนะตัวเอง
อันนี้
ของแม่จะโต
ฮะ
อันนี้เอาใส่ไปได้แม่
เอาไส้ของกูก็ได้
ใส่ใบของแม่นั่นเออนั่น
ของแม่เก้าโล
เป็นโอนอัวเดเฮามื้อนี่
เก้าโล ของแม่เก้าโลหนูเกินปะ
อย่าลืมของ
เกินก็โหลด เดี๋ยวก็โหลดเอา
เดี๋ยวหนูเอาเครื่องสำอางไปใส่ของไอ้ยา
เอาเออรถ
เอารถไปจอด
เอารถไปบอก
ใช่ เราจะได้
เอาของข้างหลัง
กี่ชั่วโมงถึงก็ หนึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าไปอุดรนั่นแหละทุกคน
เออ ยายเย็บหมวกให้ใส่พอดีเลยว่าเท่เลยว่ะ เย็บหมวกให้บักหลา เท่เลยว่ะ
ครั้งที่สองกินง่ายถ่ายคล่องไม่ปวดบิด โอเค flash sale หมดแล้วเนาะ flash sale หมดแล้วลงตะกร้าค่ะ
จริงจริง
ยินดีกับทุกคนที่ได้รับโปรตรุษจีนไปห้าสิบตะกร้านะจ๊ะห้าสิบคนน่ารักมากใช่ไหมห้าสิบ เออประมาณห้าสิบค่ะพี่ๆ โอเคโปรตรุษจีนอีกหนึ่งรอบพี่ๆเอาอีกหนึ่งรอบสำหรับคนที่ไม่ทันรีบกดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะออกไปแล้วนะ สิบโมงนะพี่ๆสิบโมงออกนะ เดี๋ยวเปิดให้สำหรับคนที่ไม่ทันตะกี้ flash sale ในไลฟ์สดนะคะให้ของขวัญตรุษจีนพี่ๆทุกคนนะคะขอให้เฮงๆปังๆแล้วก็ได้สินค้าไปนะคะ ให้แบบถ่ายโล่งถ่ายง่ายถ่ายสะดวกสุขภาพแข็งแรง
กัน
การขับ
กัน
สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการขับถ่ายนะคะพี่ๆดูแลสุขภาพกันเด้อ ถ้าผู้ใดทายบ่ออกเนี่ยทุกคนกินได้เลยนะคะแล้วอ่านรีวิวได้เลยทุกคนในขณะนี้ก็ยังมีคนรีวิวอยู่ ลืมใส่แหวนไม่ค่ะอโลไปขัดไฟเบอร์ทานอร่อยมากค่ะนี่เป็นคนธาตุหนักลองซองแรกรู้เรื่องเลยชอบมากนั่นแหละจบเลยค่ะ